สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม New MiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาลุยเดี่ยวด่านบ้านของปีศาจนะครับตัวละครนี้ก็พลัง 550,000 นะครับ 540,000นะครับเวล56ผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะโดยที่ไม่ใช้ดาบแก้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นการที่ไม่ใช้ดาบแก้เนาะแล้วก็ มาดูวิธีเล่นกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับอันนี้ผมลุยเดี่ยวมันก็จะไม่เหมือนการลง3คนนะถ้าลง3คนเนี่ยจะต้องมีคนใดคนหนึ่งกด wind walk ให้นะครับ กด wind walk ให้อะนะ ถ้าไม่กด wind walk ก็จะโดนบอสตีตายนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอา skill ไปแค่นี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตเตะนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ไม่ผ่านได้นะครับ ลุยนะครับลองดูก่อนถ้าผ่านก็คือผ่านเลยจบภายในคลิปนี้นี่ฮะ ถ้าใช้ดาบแก้ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เนาะที่ ตอนจบวิดีโอนะครับจะมีวิดีโอขึ้นมาพร้อมกับรูปหน้าของผมให้เอาไว้ติดตามนะครับ อันนี้เราก็ต้องยิงดาบด้านขวานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่รู้ว่าพลัง <laughs> เจ้าตัวนี้มันจะไหวหรือเปล่านะ มาลุยเดี่ยวเลยแล้วกันน่าจะไหวอยู่นะครับ พลังตั้ง500,000เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ครับคุณผู้ชมได้อยู่ เนี่ยถ้าลง3คนนะครับ ถ้าเกิดว่าพลังน้อยกว่านี้นะครับก็ต้องช่วยกันตีดาบด้านขวาไปเนาะ พอตีดาบเสร็จมันก็จะเริ่มให้ตีตานะครับ ตาก็จะโผล่ขึ้นมานะครับแบบนี้นี่ครับ เราก็ต้องตีตาขวาก่อนนะครับให้ตายให้มันหายไปเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องเดินหน่อยเนาะ พาวเลยแล้วกัน นี่นะครับ เอาไม่โดนอีก จะบ้ากะละมัง โดนตืบซะแล้ว ไม่เป็นไรนะครับไม่โดนก็พยายามตีตาให้ตาย นะครับ ถ้าลง3คนก็ให้เพื่อนช่วยตีตานั่นแหละนะครับเอาตาให้มันตายไปก่อนนะข้างขวานะครับเอาให้มันตายไปก่อนรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีการ wind walk นะครับก็คือจะมีการ wind walk ในที่ว่านะครับ อันนี้ต้องเอาตาให้ตายก่อนนะครับมันถึงจะ แล้วก็จะต้องยิงตาซ้ายนะครับยิงตาขวาเสร็จยิงตาซ้ายเนาะ ไอตอนที่ยิงตาซ้ายเนี่ยนะครับก่อนที่ตาซ้ายจะตายเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลง3คนเนี่ยนะครับ คุณจะต้องให้คนใดคนหนึ่งนะครับกด wind walk ก่อนนะครับก่อนที่จะไปยิงตาซ้ายให้ตายนะครับ อย่างผมลงคนเดียวเนี่ยนะครับผมก็จะเดาได้อยู่แล้วนะครับว่าผมควรจะ wind walk ตอนไหนนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนที่ตาซ้ายจะตายเนี่ย นะครับก็ ให้ wind walk นะครับเดี๋ยวผมจะ wind walk แล้วกดพาวนะครับเพื่อที่ฆ่าตาซ้ายไปเลยนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับเอา ไม่ได้กดพาวก่อนอีกไม่เป็นไรนะครับ ต้องให้ตาซ้ายตายอ่ะนะครับเดี๋ยวดูนะว่ามันจะตายเปล่า ตายอยู่นะครับ นี่แหละนะครับเสร็จแล้ว wind walk มันดียังไงนะครับการหายตัวมันดียังไงก็คือว่าบอสจะไม่เห็นเราแล้วมันก็จะฆ่าเราไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ดาบที่มาด้านขวานะครับใครที่อยู่ใกล้ๆมันให้เดินถอยออกห่างหน่อยนะครับเพราะว่า เคยยิงโดนติดดาบนะ เคยยิงติดดาบแล้วแบบไม่โดนบอสอะนะครับซึ่งโดนดาบฆ่าตายเลยนะ อันนี้ผมอยู่ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่ห่างนะแล้วก็ยิงองศาที่34 70นะครับ แล้วก็ยิงบอสไปเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผม นี่คือการลงคนเดียวนะครับลง3คนก็ต้องทำแบบนี้นะครับ มันก็จะ wind walk หมู่นะครับ wind walk มันก็จะหายตัวทีมนะครับ ซึ่งก็ พอหายตัวเสร็จก็ช่วยกันตีบอสก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการที่ไม่ต้องใช้ดาบแก้นะครับสำหรับด่านปีศาจ บ้านปีศาจด่านนี้เนาะนะครับก็ อย่าลืมมาเล่นหาของหาเครื่องประดับกันได้นะครับเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าโหดมากเลยนะครับ มีทั้งปีกนะปีกเพิ่ม SP ก็มีนะครับแล้วก็แบบ ชิ้นส่วนไอออนก็มีนะเลยแบบพาวไอออนได้3ครั้งเมื่อกี้นะครับบอสตายเลยอ่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าโหดนะ ดูดิ มีสัตว์ S ด้วยนะครับผมนะ S S S อ่ะโอ้โห ซึ่งตัวละครนี้ไม่ได้เติมเลยนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าเติมหรือเปล่านะฮะ แต่เหมือนเติมเลยอ่ะเนาะเพราะว่าต้องมีปีกเติมอ่ะเนี้ยปีก SP นะครับแล้วก็สัตว์ S S S อ่ะโอ้โห สุดยอด โอเคนะครับผมก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะสำหรับ บ้านของปีศาจนะครับแล้วผมก็จะมาลงคลิปอื่นๆเมืองท้องฟ้าสอนมือใหม่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะสุดว่าลงด่านท้องฟ้า ด่านไหนที่ไม่ไหวนะก็ตามนั้นนะครับผมนะ ด่านบ้านปีศาจนี่นะครับผมเนาะ รับกล่องนะครับเล่นเสร็จก็รับกล่องนะฮะอันนี้เพิ่งจะมาเปิดนะครับเพราะว่าตัวละครที่เอาลงคลิปไปแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับมันครบจำนวนการเล่นเมืองท้องฟ้านะครับก็ต้องเปลี่ยนตัวละครเพื่อจะมาอัดคลิปนะครับ คลิปเก่าๆของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ playlist นะครับกดเข้าที่ช่องแล้วก็ไปที่ playlist เนาะจะมีคลิปวิดีโอที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านมุมยิงบอสหรือมุม90อะไรต่างๆนานาก็ฝากไปชมกันด้วยนะครับผมนะ จำนวนการครั้งเล่นของเมืองท้องฟ้าก็จะมีนะครับ10ครั้งนะครับมันจะอยู่ด้านบนเห็นไหมตอนนี้มันเหลือ4แล้วนะครับของผมเนาะก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ต้องเล่นตอนที่มันรีตลอดเวลาก็อยู่ด้านซ้ายนะครับผมนะ โอเคนะครับด่านต่อจากนี้ผมก็จะทิ้งคลิปไว้ ท้ายวิดีโอให้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดดูคลิปอื่นได้หรือว่ากดเข้าไปที่ playlist ก็ได้นะครับมันจะมีชื่อ playlist อยู่นะครับก็คือสอนลงด่านเมืองฟ้านั่นแหละนะครับผมนะโอเคนะครับฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับผม
Where are you?